แปดซี่อย่างน้อยๆก็ค่าใช้จ่ายก็ประมาณดาวน์รถได้คันหนึ่ง
แปดซี่ทั้งหมดแปดซี่ ใช่ครับ
มีคนแซวว่าดาวน์รถได้คันหนึ่งเนี่ยมาทำฟันมัน
ฟันแบบถอดได้
อือหือ
กับเทียบกับฝังรากฐานมันเทียบกันไม่ติดเลยครับออกมาก็ดูสวยงามแล้วก็เหมือนฟันแท้ที่เราได้ทำไปเลยครับ
กินอะไรก็มั่นใจ
มั่นใจครับ
อ่าฮะ คุณพ่อแนะนำตัวเองนิดนึงได้ไหมครับ
อินเทอร์เน็ต ผมเนี่ย คุณพ่อเนี่ยเป็นคนจังหวัดเพชรบุรี
เพชรบุรีเลยเหรอครับ
ครับครับแล้วก็ทำงานทำอาชีพเป็นทนายความครับเป็นทนายความแต่ก็มีครอบครัวอยู่ที่กรุงเทพก็โดยปกติเนี่ยวันธรรมดาเนี่ยจะอยู่เพชรบุรี
ครับ อ่า
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่จะเข้ามาอยู่กรุงเทพกับลูกๆครับก็การทำฟันเนี่ยเราก็ทำมาทั้งจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็ที่กรุงเทพ
ครับ
มามาหลายที่แล้วแต่ก็ไม่ประทับใจในแง่ที่ว่า เดิมไปรักษารากรากฟันแล้วก็ใส่ ครอบฟัน
ครับ
แต่มันก็ไม่ทนครับแล้วเราก็มีปัญหาในการ
อืม
ทานอาหารนะครับแล้วก็ความสวยงาม
ก่อนหน้านี้เคยใส่ฟันปลอมแบบถอดได้ปะครับ
เคยใส่ฟันปลอมแบบถอดได้ครับแล้วก็มันรู้สึกว่ามันรำคาญ
อือฮึ
แล้วมันก็มีเศษอาหารเข้าไปติด
อือฮึ
นะครับแล้วมันก็ไม่ไม่สะดวกกับการในใช้ชีวิตประจำวัน
ครับ
เราต้องถอดมาล้างตลอด
เคี้ยวอะไรหนักๆเจ็บไหมครับถ้าเป็นฟันปลอมถอดได้
เคี้ยวหนักๆอ่ะ ก็เจ็บครับมีอาการเจ็บแล้วก็ไม่สามารถที่จะเคี้ยวของแข็งๆได้
อืม อ่า
ครับแล้วก็เมื่อถ้าฟันไม่ดีเนี่ยเราก็จะทานอาหารอะไรก็ไม่อร่อย รู้สึกว่ามันมันมันน่าจะมีอะไรที่ทำที่ได้ ที่ได้ดีกว่านี้ก็เลยเสิร์ชหาข้อมูลก็มาพบว่ามีการทำรากฟันเทียม
ครับ
ก็เลยสนใจเรื่องรากฟันเทียมเนี่ยเราก็เลยมาศึกษาหาข้อมูล
ครับ
ก็ปรากฏว่ามีคลินิกหลายที่นะครับที่รับทำรากเทียมเนี่ย ก็มีราคาตั้งแต่ สองหมื่น อัพขึ้นไปนะครับซึ่งเราก็ศึกษาข้อมูลแล้วก็เลยลองโทรมาถาม
อือฮึ
แอดไลน์เข้ามาถามกับที่เดนทัลเนี่ยแล้วก็น้องเขาก็แนะนำดีแล้วก็นัดให้มาลอง
ครับ
ลองปรึกษาคุณหมอดู
ครับ คุณพ่อถามเช็คมากี่ที่ครับอย่างเช่นราคาถูกราคาแพงอะไรเงี้ยคือลองลองเปรียบเทียบ
ราคาผมผมจะเช็คมาสัก สองสาม แห่งแค่นั้นนะครับ
ครับ
แต่คราวนี้เราก็ดูด้วยว่าที่ไหนที่เราสะดวกในการจอดรถในการมาพบหมอเนี่ยเพราะว่าเวลาเรามาเราต้องมียานพาหนะมาต้องมีที่จอดรถก็เลยมาพบที่นี่อาที่นี่ก็สะดวกดี
อ่าฮะ ครับ ครับ
เราก็เลยมาแล้วก็พอมาคุยกับคุณหมอเนี่ย ก็ได้ความรู้เพิ่มเติมเข้าไปก็เลยรู้สึกมั่นใจในวันนั้นน่ะก็ตกลงทำเลยตกลงทำเลยที่นี่เลยแล้วก็
อือฮึ
คุณหมอก็เริ่มรักษาให้เลยนะครับโดยพื้นฐานเนี่ยก็กลัวเจ็บนะครับเพราะว่าคนทำฟันทั่วไปทุกคนนะครับก็กลัวเจ็บ
ครับ
กลัวเพราะว่าโดยปกติเราทำฟันขนาดกอฟันขนาดแค่ขัดหินปูนเนี่ยเรายังรู้สึกเสียวกลัว
ครับ
กลัวเจ็บมากแต่พอมาทำที่เนี่ยคุณหมอทำได้มือเบามากไม่เจ็บเลยครับแม้แต่กลับไปเนี่ยกลับไปแล้วเนี่ยฟันที่ทำไปแล้วเนี่ยสามารถเอาไปใช้งานได้เลยแล้วคุณภาพของชิ้นงานที่ออกมาเนี่ยสวย
ครับ
สีของฟันเนี่ยจะใกล้เคียงกับสีของฟันแท้
อืม
แล้วคุณภาพก็แข็งแรงแล้วก็ในระหว่างที่ทำมีปัญหาอะไรนี่กลับมาพบคุณหมอคุณหมอก็แก้ไขให้
มีอะไรฝากถึงคนที่คิดว่าการทำฟันเนี่ยทั้งเจ็บและแพงยังไงบ้างครับ
อืมคือในเรื่องของเจ็บนะครับถ้ากลัวเนี่ยมันก็คงเจ็บนะครับแต่ที่เนี่ยทำได้เบามากแล้วก็มียาที่มีคุณภาพเพราะว่ายาชาพอฉีดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันได้ผลมากเลยมันไม่ได้เจ็บอย่างที่ที่เราเคยทำที่อื่นครับ
ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะทุกคนที่กลัวเนี่ยกลัวเพราะว่าการทำรากเทียมมันต้องต้องเจาะกระดูกทุกคนจะกลัวปวดถ้าพูดจะไม่เจ็บเลยมันก็คงไม่ใช่อ่ะครับแต่มันเจ็บในระดับที่เรารับได้
อะฮะ อา ครับ
นะครับไม่ได้เจ็บในขณะทำนะครับ
อา
เจ็บหลังจากที่เรากลับไปแล้วเนี่ยในหลังจากนั้นประมาณสักวันสองวันเนี่ยเราก็จะหายเจ็บ
อามันเป็นภาวะบวม
นะครับแต่เราต้องแต่เราต้องทานยาแก้ปวดโดยเฉพาะยาแก้ปวดเนี่ยเราต้องทานตลอดเวลาแล้วมันจะบรรเทาได้มันสามารถควบคุมได้ความเจ็บปวดมันไม่ได้ร้ายแรงถึงขนาดว่าเจ็บปวดจนเราทำอะไรไม่ได้พอดีเราทำหลายซี่พอทำช่วงแรกๆเนี่ยไม่มีปัญหาไม่มีอาการบวมแต่พอมาทำช่วงฟันกรามเนี่ยมันก็จะเริ่มบวมสัก
ๆเจ็บๆ ครับ อือฮึ
สองสาม วันแล้วเราก็ทำตามคำแนะนำที่คุณหมอแล้วก็เจ้าหน้าที่ให้ไปเราก็มันก็จะลดลดความเจ็บปวดไปได้นะครับ
อือฮึ อือฮึ
ถ้าเรากินยาเข้าไปตามที่คุณหมอสั่งเนี่ยเราสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติเลย
อือฮึ
แล้วก็กับการมารักษาเราได้คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
อือฮึ
ใช่ไหมครับเราใช้ชีวิตที่ปกติขึ้นสามารถทานอาหารได้ดีขึ้นความสวยงามก็สวยงามแม้เพราะคุณพ่อนี่ทำตั้งแต่ฟันกรามแล้วก็ฟันหน้าด้วยออกมาก็ดูสวยงามแล้วก็เหมือนฟันแท้ที่เราได้ทำไปเลยครับ
กินอะไรก็มั่นใจ
มั่นใจครับ
อะฮะ
ทานของแข็งๆนี่ก็สามารถที่จะทานได้แต่ก็ต้องคอยระมัดระวังด้วยเหมือนกันไม่ใช่ว่าทานแต่แข็งๆตลอดนะครับ
ครับ
ฟันแท้เราก็ต้องระมัดระวังฟันรากเทียมเราก็ต้องระมัดระวังครับแต่พูดถึงคุณภาพของชิ้นงานที่ออกมาเนี่ยประทับใจมากครับคุณหมอครับ
อือฮึ ครับ
ครับ
อืม
ทำทั้งหมดแปดซี่ครับเป็นฟันบนสี่ซี่ฟันล่างซี่จะเป็นฟันหน้าบนหนึ่งซี่ฟันล่างหน้าหนึ่งซี่แล้วก็ฟันกรามข้างละสามซี่
แปด ซี่อย่างน้อยๆก็ค่าใช้จ่ายก็ประมาณดาวน์รถได้คันหนึ่ง
แปดซี่ทั้งหมดแปดซี่ ใช่ครับ
มีคนแซวว่าดาวน์รถได้คันหนึ่งเนี่ยมาทำฟันมัน พ่อยังไงบ้างครับ
มัน คือจริงๆแล้วอะถ้าพูดจริงๆแล้วความคุ้มค่านะครับผมว่าเงินที่เสียไปกับคุณภาพชิ้นงานกับถ้าเทียบกับการใส่ ฟันแบบถอดได้
อือฮึ
กับเทียบกับฝังรากฐานมันเทียบกันไม่ติดเลยครับคุณภาพมันแตกต่างกันมากแล้วก็ความคงทนเนี่ยนะครับมันก็แตกต่างกันอยู่แล้วครับฟันเทียมแบบถอดได้เนี่ยมันไม่แข็งแรงมันไม่แข็งแรงไม่เหมือนการฝังรากเทียมที่มันคงแข็งแรงครับ
อือฮึ
เราก็ต้องเลือกวิธีการที่ดีที่สุดสำหรับเราในการมาทำฟันเนี่ย การที่เราสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นความสวยงามการที่เราออกไปเจอผู้คนเนี่ย มันก็แตกต่างกันครับมันเทียบกันไม่ได้กับเงินเงินก็สำคัญครับไม่ใช่ไม่สำคัญ
ได้
แต่คุณภาพชีวิตเราสำคัญกว่าเพราะฉะนั้น
ครับ
ถ้าคุณภาพชีวิตดีเงินเดี๋ยวมันก็ตามมาเองครับ
อ่ะทีนี้คำถามที่อย่างมีจุดหนึ่งที่อย่างคุณว่าบอกว่าก่อนมาที่เนี่ยก็ compare หลายที่
ครับ
เหตุเหตุอันใดเล่าพ่อถึง <laughs> หลงกลมาที่นี่อ่า
<laughs>
มันแตกต่างจากที่อื่นยังไงครับที่นี่
คือถ้าถ้าเราดูถ้าพูดจริงแล้วเราก็ดูตามโซเชียลนะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือว่าพอดี ภรรยาสอนอยู่มสว
ครับ
ก็เลยสะดวกมันใกล้เวลามาก็ใกล้แล้วก็มีที่จอดรถแล้วก็สำคัญคือ
อ่า
ระหว่างที่เรามาหลังจากเลิกทำเรียบร้อยเราเรายังสามารถไปเดินช้อปปิ้งได้ด้วย
อ๋อ
มันสะดวกสบายครับการเดินทางก็สะดวกถึงแม้เราไม่ได้เอารถมาเรามารถไฟฟ้าเราก็สะดวก
ที่ อืม
ครับการเดินทางก็เป็นมีมีส่วนในการตัดสินใจเหมือนกันครับ
อือฮึแล้วการให้บริการน้องๆครับชมน้องหน่อยก็ได้ครับ <laughs> ชมน้องออกสื่อหน่อย
น้อง น้อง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  บริการดีมากครับเพราะว่าก่อนที่จะถึงวันนัดเนี่ยน้องก็จะโทรไปตามแล้ว
อือหือ
ว่า จะมีนัดพรุ่งนี้นะครับเวลาเท่านี้นะคะจะเลื่อนเวลา ก่อนได้ไหมหรือว่าจะขอเลื่อนอะไรเราก็สามารถติดต่อประสานงานได้ตลอดแล้วก็น้องๆเขาน่ารักทุกคนครับบริการดีทุกคนครับ
อ๋อ อืม
โดยเฉพาะคุณหมอนี่บริการดีมาก <laughs> จริงๆแล้วหมอหมอเนี่ยหมอเป็นคนใจดี
หมอเป็นคนหล่อครับ <laughs>
<laughs> หมอหมอหมอเป็นคนที่แบบว่าละเอียดครับในการที่จะให้ชิ้นงานแต่ละงานที่มันออกมาเนี่ยอย่างเช่นสีของฟันเนี่ยคุณหมอดูแล้วว่ามันสีมันไม่ได้คุณหมอก็จะไม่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 ดันทุรังบางที่ก็บอกว่าอ่ะถ้าคุณจะทำคุณใส่ไปเลยใส่ไปเลยถ้าคุณจะไม่เอาคุณนะคือเขาไม่อยากจะ
ลาเล่นลาเล่น
ให้ทำต่อเพราะว่าเขาก็อยากจะให้เสร็จงานผมก็เข้าใจเข้าใจว่าใส่ให้เราเสร็จแล้วคือจบแล้ว
อ่า ครับ
ตรงนั้นแล้วแต่คุณหมอนี่ไม่คุณหมอก็จะดูว่า ดูความละเอียดของชิ้นงานด้วยว่าเออชิ้นงานอันนี้มันไม่ได้นะแล้วก็สีมันก็ไม่ได้นะคุณหมอก็จะไม่ให้กลับเป็นคนช่วยเราตัดสินใจก่อนว่า มันไม่เหมือนเลยนะคุณพ่อคุณควรจะทำใหม่คุณหมอก็จะแนะนำเราไม่ใช่เราตัดสินใจอย่างเดียวอันนี้ที่คือประทับใจที่แตกต่างจากที่อื่นซึ่งซึ่งผมมาใส่เนี่ยไม่น้อยกว่าสามครั้งนะครับที่คุณหมอจะรีเจ็คออกไปให้แก้ไขนะครับเพราะฉะนั้นชิ้นงานที่ออกมาเนี่ยมันเลยมันใกล้เคียงกับของเดิมมาก
เป็น เป็นเรื่องของสีฟันนะครับในการทำฟันเนี่ยเรา
อืมครับ
Technician เนี่ยเขาจะไม่เห็นหน้างานเพราะฉะนั้นมันก็จะจำเป็นที่จะต้อง
อืม
เราเทียบสีไปเนี่ยเขาไม่ได้เห็นเขาก็จะเอาเฉดเทียบเท่าใกล้เคียง
ครับ
ทีนี้คำว่าใกล้เคียงของเขาเนี่ยกับชิ้นงานจริงเนี่ยมันก็อาจจะมีผลของสีของไฟอุณหภูมิไม่เท่ากันเนี้ยเราก็ดูในมุมผมคือเราต้องดูแล้วเรารู้สึกว่าถ้าเป็นพ่อเราอ่ะ
อืม
เขาใส่ฟันเนี่ยเขาไปพูดใครมันต้องดูแล้วแบบกลืนๆดูแล้วแบบไม่มีใครสังเกตได้ว่าอันนี้คือฟันฟันที่ทำมา
ครับ
อันนี้คือผ่าน
อืม
อ่าใน in detail เช่นมุมฟันเล็กๆน้อยๆเนี่ยคนไข้อาจจะช่วยตัดสินใจได้บางคนชอบมุมฟันที่ยาวแหลม
ครับ
อ่าบางคนชอบมุมมนๆเงี้ยอันนี้แล้วแต่คนไข้แต่ผมก็จะดูให้ถ้าเป็นพ่อเราหลักการผมง่ายๆคือถ้าเป็นพ่อเราถ้าเป็นญาติเรา
ครับ
ยิ้มไปแล้วต้องไม่มีใครแบบอ้าวฟันปลอมอย่างนั้นไม่ใช่เราต้องแบบยิ้มแล้วแบบผ่าน
อืมครับ แล้วก็
นะครับ
ก็ที่คุณหมอละเอียดเนี่ยทำให้เรามั่นใจด้วยเวลาเราไปพบปะผู้คนข้างนอกอะว่าไม่มีใครสังเกตได้ว่าเราใส่ฟันฝังรากเทียมมาครับ
อ่าครับ
อันนี้ก็คือประทับใจมาก
ขอบคุณครับ
ครับครับ